อันนี้เป็นเฮเริ่มต้น
ครับ
ค่ะขอทั้งหมดตั้งวงค่ะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อพร้อมกันค่ะ
โอเค
เราจะไม่เสียเวลานะคะวันนี้อาจารย์ค่ะเราจะไปทางไหนระหว่างที่ตั้งวงอาจารย์บอกเส้นทางนิดนึงค่ะ
3 4 5 เช็ดเอา 1 2 3 4 5 ครับ
อ้าวหันไปด้านร้านขายของค่ะ
ครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
บางคนไม่ได้คล่อมศีรษะนะคะบางคนอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เปลี่ยนข้างค่ะ
เปลี่ยนข้างครับ
ดึงเข้ามาค่ะ
1 2 3 4 5 ครับ
เอาชูขึ้นไปใหม่ค่ะพับไปข้างหลังจับมือตัวเก่าค่ะ
ครับ Who cannot do it? <laughs> 3 4 5อ้าว change the other side. เอา this side more difficult. 1 2 3 4 5
จับไปข้างหลังแล้วยกขึ้นค่ะ
ครับ
จะให้แกว่งแขนตามสบายส้นเท้าลงนะคะเราเดินเร็วเราไม่วิ่งนะคะเดี๋ยวคุณหมอภาคหน่อย
Review of
เดินไปอ้อมรถแล้วกลับ มานะคะ
swing your arm. You have
ชมสถานที่ของพื้นที่
swing your arm. Okay, good.
บริหารอนุรักษ์ที่ 16 นะคะเดินเร็วค่ะแกว่งแขนแกว่งขาไปเลยค่ะยาวไปเลยค่ะหายใจยาวลึกค่ะ อันนี้ก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกแบบนะคะขอเร็วกว่านั้นหน่อยค่ะข้างหน้าค่ะ ขอเร็วหน่อยค่ะเดินเร็วค่ะแกว่งแขนค่ะ ตามสบาย ตอนนี้ก็มีคนดูแลรถให้นะคะรถไม่หายค่ะ มีคนหาวอีกแล้วนะคะ สงสัยกินคุกกี้ไปเยอะ ซอยเท้าคอยข้างหลังมาถึงยังคะ ซอยเท้าขยับขึ้นมาเลยค่ะ นวดให้คนข้างหน้าคล่องกล้องไปด้านนู้นเลยค่ะ ทุบปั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 บวันนี้มีใบประชาสัมพันธ์สปามานะคะไซแอมสปานะคะใครสนใจก็ไปนวดต่อที่นั่นนะคะโอ้โหบางคนบีบไปให้ถึงเอวคุณน่ะ กลับไป